ใครๆก็ไม่รักผมขนาดน้องนุ่งยังสายหน้าเลย โอ้ยหมูหยองไม่ได้ร้องเพลงผิดแต่อย่างใดนะครับ เพราะงานนี้แค่อยากจะบอกว่าสงสารสงสารเฮียบอยปกรณ์ของเราเสียเหลือเกินก็ทำหมูหยองเป็นน้องวันใหม่เนี่ยก็ไม่รู้จะเลือกใครเหมือนกันนะ
โอ๊ย อ้าว
เฮ้ย เดี๋ยว
อ้าวบอย
เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว
ไปหาพี่ต่อย บอยพี่ใคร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 อ๋อ ใคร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 อ๋อ เออเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยบอย
เฮ้ย พี่น้องบ้านนี้เขาเทรนมาดีนะเว้ย
อ่ะ
เออ
สงสัยวันนี้ทำผมแบบจำไม่ได้ทำผมอย่างนี้
แหมใครๆก็จำเธอได้เธอมีเคราที่ดีฉันจำได้
อยากจะพูดอะไรกับน้องสาวที่ไม่แคร์ตัวเองไหมคะ
บอย
มอยลูก
จำเฮียได้เปล่าบอยเอง
เออ
ก้มหน้าแคร์เฮียไหม
สวัสดีครับ
มามามานาทีนี้ต้องยกความน่ารักให้กับหมวยน้อยคนนี้จริงๆไม่ว่าจะขออะไรก็ได้หมดแฟนคลับขอถ่ายรูปก็ไม่เคยงอแงสักทีแถมโพสให้แต่ละท่าเบาๆทั้งนั้น
มันไม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน่ารัก
ปีนี้พัฒนาแล้ว
หนูลูก
ปีนี้นะคะโตขึ้น ขึ้นมานั่งได้นานเชียว
เป็นดู หนูจะทำภารกิจอะไรลูก ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบขึ้นมาแล้วหนาวนะเว้ย
พี่เอกกี้ครับเอ่อยังไงช่วยละเว้นน้องผมไว้แต่ละคนนะ
บอยคะเขาเว้นแน่ๆค่ะเพราะน้องหนูเป็นผู้หญิง
อ๋อครับผม
โอ้ยแต่ฉันรักน้องนะฉันถ่ายรูปน้องคนแรกเลยนะ
เออ ฮะ
เออ
แล้วได้ถามความรู้สึกน้องผมป่ะ
อาบอย บอยเฮ้ย
ฮะ
หลายดอกแล้วนะเว้ย
เฮ้ย เอกอยู่แมนว่ะเฮ้ย
อ้าวงานนี้บอกเลยว่าไม่ใช่มวยคนเดียวที่ฟินเพราะยังมีอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกเลยว่าหล่อเต็มเวทีขนาดนี้ยังไงก็ฟินฟิน
เอกเอก
เอจี
เอก
ฮะ
เอกเก็บอาการนิดนึงได้ไหม
ฉันเก็บอยู่ถ้าฉันไม่เก็บฉันเกาะไปแล้ว
งั้น งั้น
ตกใจ ตกใจมือแกไวฉันกลัวเชฟจี เราไม่
คือไป
ครับ
เราต้องสัมภาษณ์กันใกล้ๆหน่อยนะพี่สาวนะขอนิดนึง
เอาเลยค่ะคุณน้อง
เชฟจี
ครับผม
จริงๆจะทำอะไรในกิจกรรมนี้
ไอเอกมันมันเยอะไปแล้ว มันเยอะไปนิดนึง
เฮ้ยไม่เป็นไร เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออก
อ่า
กิจกรรมนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคุณลูก
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สาม
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
ครั้งแรกทำอะไรเป็นยังไงมีความสุขหรือเปล่า
ฟินมากครับ
ฟินมาก
ไม่
เธอทำอะไรกันแน่
ไม่ใช่ก็ก็มางานนี้ตั้งแต่ตอนที่
เออ
คุณชายพุทธิพัฒน์ยังไม่ได้ออน
ใช่
ตอนนั้นมาจำได้ครับแล้วก็มานี่เป็นปีที่สามแล้วก็ดีใจมากครับ
อืม ใช่ สงสารบ่อยมากเลยบอยบอกแกคุยอะไรกันวะ แล้วครั้งที่สองครั้งที่สอง
ครั้งที่สองครับ
ปีที่แล้ว
ไปแล้วพูดแล้วเหรอ
ยังไม่ได้พูดครับ
เออพูดเลย
ได้
แล้วครั้งที่สามล่ะทำอะไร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 
ทั้ง ทั้งทั้ง ทั้ง
เอาเป็นว่าวันนี้ต้องยอมให้กับซุปตาตัวน้อยน้องวันใหม่งดจิกกัดหนึ่งวันแต่คราวหน้าหมูยองแจไปส่องดาราคนไหนอีกห้ามพลาดแต่ต้องไม่โกรธเพราะรักดอกจึงยอกเล่น
ชอบชอบคุณผู้ชม